ทีแรกก็จะไปอยู่หรอกลืม เรามาเริ่มมือผัดกันนะคะ นี่โทรศัพท์ก็เปิดเลยนะ ผัดอะไรก็ผัดกินไปเลยเนาะ <laughs> ผัดอะไรก็ผัดไปเลยเนาะ <laughs> ขอให้ไม่เผ็ดพอแล้ว มันเผ็ดกินไม่ได้แล้ว ทีแรกก็อยากกินส้มตำไง มีนั่นอยู่ มีขนมจีนยังเหลืออยู่จับหนึ่ง คิดว่าถ้ากินแล้วจะไม่ได้นอนนะ ก็เลยไม่ได้กิน นี่นะคะ ล้างพริกเผาก่อนให้หมดก่อน ล้างพริกเผา ผัดง่ายๆกินนะคะ ผัดง่ายๆกินนะคะ อ่ะ น้ำมันหอยยังไม่เปิดขวด มันเป็นพื้นที่ปังมาก นี่ <laughs> ผัดพริกเผาบอส ผัดพริกเผา ก็ใส่พริกเผาลงไปได้ไง ผัดพริกเผาทะเล อุ้ย หมดทีนี้ ไม่หมดหรอก แค่นี้ก็ไม่หมดหรอก เยอะเกินไป ปลาหมึกเยอะๆ กุ้งเก็บ โอ้ย โอนตังมา <laughs> ตังไปเที่ยวหมดแล้ว ยำหอยนิดหนึ่งนะคะ ขี้เกียจออกไปซื้อ ไม่คิดอยากจะกินนะคะ ไม่ได้ขึ้นนานก็ยังมีลำบนนะ ขอใส่ใบกะเพราแทนใบโหระพานะคะ ใบโหระพาไม่มี ใส่ใบกะเพราแทน ว่าจะผัดผักไอ้นี่กินด้วย อยากกิน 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 ทำไมมันเป็นแบบนี้ ซื้อมา20 บาททีละปลูกกันนะ ถูกถูก <laughs> อ้าว มันไม่มีไงบอสทำไงได้ <laughs> ก็มันไม่มีเนาะ <laughs> มันไม่มีโหระพาเนาะเราก็ใส่กะเพราแทนก็ได้นี่ <laughs> นะเขาใส่ได้ มันจะเป็นผัดอะไรนะ มันจะเป็นผัด ผัดกะเพรามากกว่านะ โอเค <laughs> ผัดพริกเผาทะเล ผัดขี้เมาทะเล <laughs> อ่ะ ขี้เมาก็ขี้เมา <laughs> อ้าว กระเทียมแผ่น <laughs> เอา ลืมไปว่ามันสะเทือน ไปผัดผักกวางตุ้งกินสักจาน ข้างบ้านเขากินเลี้ยงกันนะเนี่ย กล้องสะเทือน กล้องสะเทือน ค่ะ ก็โอเคนะคะ แล้วก็เอาใบ โหระพาไม่มีแล้วใส่กะเพราแทนนะคะ น่ากินนะคะ ปลูกไว้ก็ตายหมด ผักไอ้นั่นก็ยังตายเลย อันนี้โต